สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างพ้อกันยามบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่บ่ายมื้อนี้ฮอดบ่ายมื้ออื่นบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิมีอากาศหนาวกับมีลมแรงเนาะค่ะลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ก็สิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นเนาะค่ะก็สิอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ เจ็ดมื้อข้างหน้าเนาะค่ะในช่วงมื้อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มกราคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิมีอากาศเย็นถึงหนาวเนาะค่ะอุณหภูมิสิลดลงประมาณ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะลมก็ยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงมื้อนั้นก็สิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าสิอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงที่สองค่ะช่วงมื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มกราคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็สิมีอากาศหนาวเนาะค่ะอุณหภูมิลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะลมก็ยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงมื้อนั้นก็สิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าสิอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะพ้อกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน